เพื่อนรอแป๊บนึงนะฉันกำลังวิ่งไปหา นานไหมเพื่อน ไม่นานหรอกฉันอยู่ตรงนี้รีบมาเร็วเพื่อน โอเคนะเพื่อนเดี๋ยวฉันว่ายเดี๋ยวฉันวิ่งไปหานะเพื่อนโอ้ยโอ้ยฉันติด เออ เพื่อน ฉันกำลัง ไปหานะเพื่อน เฮ้ยไม่ได้การแล้ว อืมเราก็มีตังค์เยอะนะเราลองไปซื้อรถมั่งดีกว่าจะได้ไปหาเพื่อนเร็วๆ ผิดผิดคนเปล่า มันต้องเป็นตัวเขียวไม่ใช่เหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่นายจะทำอะไรฉันน่ะ อ๋อหมายถึงว่า ฉันจะไล่แกออกแกเกี่ยวอะไรด้วย เข้าใจไหมนี่มันซีนของฉัน ควาย เออ อืมฉันคิดว่าฉันต้องซื้อรถมั่งแล้วล่ะตังค์ฉันก็มีเยอะนะซื้อรถสัก อืมสักคันดีกว่าเผื่ออาจจะขับรถไปหาเพื่อนได้นะนะ เออเออเออ สองคนนี้คนไหนเป็นคนขายรถหรอครับ เออคนไหนเป็นคนขายรถหรอครับ ฉันฉันฉันเป็นคนขายรถมีอะไรเหรอต้องการรถซี่ใช่ครับผมขอแค่รถมอเตอร์ไซค์หรือมดเอ้ยหรือรถอะไรก็ได้ครับที่มันธรรมดาธรรมดาผมไม่ต้องการเร็วอะไรขนาดนั้นหรอกครับ โอเคถ้าอยากได้แบบอันถูกถูกง่ายๆไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นตามฉันมา โอเคครับโอเคครับ อืมไม่คิดจะพูดเลยเหรอเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย อืมช่างเหอะไหนดูราคาสิ จ้ะ ฮะ บอกถูกถูกอันละ โอ้โห สามหมื่น แพงเกินไปเปล่า มันไม่คิดจะพูดเลยแฮะ โอเคสามหมื่นก็สามหมื่นเดี๋ยวโอนไปให้แล้วกัน อืมโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอนไปให้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เอ๊ลองขับรถหน่อยดีกว่าจ้ะฮัเชียจูฮัจ้าฮัจุยฮัจูเฮ้ยให้นั่งไม่เห็นจะมีเลยไม่เป็นไรเราต้องนั่งลงสินะ ตุ๊ตุ๊อะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้รถคันนี้แข็งแน่ทำมาจากเหล็กจะขับช้าเนี่ยช่างเหอะเราบอกขอช้าๆเออจะขับแล้วนะ เย้เอ๊ะโอ้ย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 ทำไมรถ นี่ครับเดี๋ยวจะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะครับโอเคครับได้ยินไหมครับ อ้าวมันไม่ได้ตามกูมานี่หว่า มันตามกับไอ้คนโรคจิตไปนี่หว่า เอาตายแล้ว วิ่งไปดูเลยวิ่ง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  วิ่งไปดูวิ่งไปดูก่อนวิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปลูกค้าฉันจะเป็นยังไงมาเนี่ยต้องเจอไอ้คนโรคจิตเนี่ยเอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ฮึบฮะฮะ วิ่งอุ๊บว้าวว้ายต้องกระโดดวิ่งวิ่งไปดูลูกค้าลูกค้าเป็นไรไหมครับ ผมบอกให้ตามผมมาไม่ได้ตามไอ้โรคจิตแอปเปิลตัวนั้นไปอ่ะ เอา อือมันกันกระแพงไว้อีกลูกค้า ลูกค้า เอาลูกค้าผมมา ไม่งั้นวันนี้ก็ไม่ได้ตังค์นี่ไม่มีใครมาซื้อเลยเอาเอาลูกค้ามาเอาลูกค้ามา เออนะเมื่อกี้นายได้ยินเสียงอะไรปะเออได้ยินเสียงอะไรปะเราได้ยินแวบๆนั้นนายได้ยินปะฉันได้ยินฉันได้ยินเอ๊ะ ด้านหน้าเหมือนจะมีอะไรแวบๆด้านหน้านะฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน คุยอะไรกันนะกูไม่เกี่ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อะไรเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เมียติง โอ้อะไร โอ้นี่มันอะไรเนี่ยศพเยอะไปหมดเลยหยุดนะนี่คือการปล้นเอ้ยไม่ใช่หยุดนะนี่คือการจับกุมส่งเงินมาเอ้ยไม่ใช่นี่คือการจับกุมจงยกมือเดี๋ยวนี้เพราะฉันคือตำรวจนายฆ่าคนไว้ได้ยินปะเนี่ย ได้ยินครับ ทำไมไม่ยกมือล่ะ เดี๋ยวแกก็โดนยิงเอาสลบไอ้โจรร้าย เออแต่ผมไม่ได้ฆ่านะครับมันโดนแท่งเหล็ก ฉันไม่เชื่อ นี่เนี่ยโอ้ยยิงว่าวนี่เนี่ยยิงว่าวนี่นี่นี่โอ้ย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 โดนโอ้ยกับโดนหัวใจผมแล้วอ้าวไม่โดนนี่เนี่ยนี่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 โอ้ยอืม โอ้ยโอ้ย ฉันช่วยด้วยโอ้ยคนเจ็บแล้ว โอ้ยโอ้ยคนเจ็บ ช่วยด้วยเลือดไหลที่ ฉัน โอ้ยตอนนี้เอ๊ะ อ้าว สุดวะ อ้าวเอาไอ้นี่สลบ สลบ เออเออ เออเออ อยู่ในนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ จงส่งเงินมาเอาละ วันหนึ่งเรียกว่าสองเหมือนเราจะเจอศพคนตายมหาศาลผมคิดว่าน่าจะโดนผีกองกอยฆ่านะครับ อืมผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นแหละ เอออะไรนะครับ หึอะไรนะครับ เก็บศพมาอย่างนั้นเหรอ เออช่างเหอะช่างเหอะ โอเค เราต้องลากศพ อืมตำรวจเพื่อนรักก่อนละกัน โอ้ ทำไมตัวเพื่อนเรานี่มันหนักจริงๆอี หนักมาก อี